พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เรามาถึงวันพุธ สัปดาห์ที่3เทศกาลปัสกา เราเห็นว่า ในช่วง30ปีแรกหลังจากที่พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วนั้น การประกาศพระวรสาร แม้จะถูกเบียดเบียนข่มเหง ฆ่าคริสตชนคนแล้วคนเล่า แต่การประกาศพระวรสารได้ผลดี และมีคนกลับใจมากมายและต่อเนื่อง ทั้งนี้มาจากการเบียดเบียนข่มเหงคริสตัง และคริสตชนก็ต้องหนีจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง นับเป็นพยานสอดส่องของพระเป็นเจ้าจริงๆถ้าดูตามภาษามนุษย์เข้าไปเพราะเขาถูกเบียดเบียนแต่ดูในสายตาของพระเจ้านั้น พระองค์ต้องการให้ผู้มีความเชื่อนั้นได้ไปประกาศพระวรสาร ต่อไปในดินแดนอื่นๆด้วย พระเยซูเจ้าประกาศว่าพระบิดามีพระประสงค์ส่งพระองค์มา ให้คนที่เชื่อในพระองค์จะได้รอด และจะได้กลับเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย นี่ก็คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ ที่พวกเรารอคอยนะครับ เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็คือเราแต่ละคนได้กลับเป็นขึ้นมา อย่างรุ่งเรืองในวันสุดท้าย ดังนั้นสิ่งที่เราคริสตชนทำได้เพื่อให้คนอื่นรู้จักพระเจ้าก็คือ นอกจากเราจะภาวนาให้ทุกคนรู้จักพระเจ้า โดยบทภาวนาบรรทามาเรียสักบทหนึ่งก่อนไปนอน บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรพี่น้องคนไทยทุกคน ให้เขาได้เห็นพระเยซูเจ้า สักวันหนึ่ง ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง นอกจากนี้เราก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เขา และประกาศเรื่องพระเยซูเจ้าและชีวิตนิรันดรให้เขารู้ ส่วนผลที่ตามมานั้น เป็นหน้าที่ของพระบิดาเจ้าเท่านั้น อย่างที่เคยพูดกับพี่น้องก็คือว่า เราทำงานแทนพระบิดาเจ้าไม่ได้ แต่พระบิดาเจ้าก็ไม่ทำงานแทนเรานะ เรามีปาก มีมือมีเท้า มีตาเพราะฉะนั้นขอให้เราใช้ ตัวเราเองเนี่ยเป็นเครื่องมือ ของการประกาศพระวรสาร ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ